How to รวมมิตรไล่สีใน Canva ง่ายๆที่มือใหม่ทำได้อย่างกับมือโปร สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากไล่สีพื้นหลังใน Canva ไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นคำคม เป็นพื้นหลังคลิปวิดีโอสวยๆ หรือแม้แต่เอาไปทำปก YouTube พี่เมลีจะพาไปดูวิธีการที่ง่ายแสนง่ายพร้อมบอกเทคนิคที่พี่เมลีใช้เป็นประจำเป็นทางลัดให้กับทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า อย่างที่พี่เมลีเคยบอกแล้วก็ย้ำไปนะคะว่าตัว Canva เนี่ยทำได้ทั้งในเว็บไซต์นะคะ รวมถึงทำในแอปพลิเคชันในมือถือ วันนี้นะคะ แม้ว่าพี่เมลีจะพาไปทำในคอมนะ แต่ว่าคนที่ใช้มือถือก็ใช้เครื่องมือตัวเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเครื่องมืออยู่ตรงไหนทำตามได้อย่างแน่นอนอ่ะขั้นแรกก่อนเลยเราจะต้องรู้ว่าปลายทางที่เราอยากได้เนี่ยเอาไปใช้ที่ไหน เพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แนวตั้งหรือแนวนอน เออ เอาไปทำคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะคะ พี่เมลีจะขอสาธิตเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิมเลยค่ะ เข้ามาที่ canva dot com นะคะ พิมพ์ไปเลย แล้วก็เข้ามา ถ้าเลือกทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เพื่อนๆก็มาตรงโซเชียลมีเดียก็ได้นะ แล้วก็มาตรงโพสต์ ไอ จี นะคะ มันจะเป็นไซส์มาตรฐานที่ทำไว้ให้ กดเข้าไปปุ๊บไซส์พี่เมลีนะคะ ก็จะเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าอย่าลืมตั้งชื่อนะคะ อันนี้เน้นย้ำสำหรับมือใหม่อ่ะเดี๋ยวย่อหน้าเต็งลงนิดนึงนะคะ พี่เมลีก็จะเป็นไล่พื้นหลังใน Canva แล้วกันนะคะ ไล่พื้นหลัง พอเราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อย พี่เมลีแนะนำแบบนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ให้คุณไปหา reference หรือว่าอ้างอิงไปดูไอเดียก่อน ชอบของใครชอบของอาจารย์บัณฑิต หรือชอบสไตล์ฝรั่งก็ไปดูใน Pinterest หรือชอบของพี่เอเทนชอบของใครไปดูสไตล์เขาก่อนนะคะ หรือถ้าชอบของพี่เมลีก็ <laughs> ไปตามดูได้ที่เพจนะคะ Marketing Mayri การตลาดเข้าใจง่ายอะทีนี้พอเราได้ไอเดียแล้วใช่ไหมสมมุติเราอยากได้เฉดสีประมาณเนี้ยเอ้ยมันเป็นรูปแล้วก็เป็นไล่เฉดสีนะคะ อย่างของพี่เมลิส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันอ่ะวิธีการถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้นะคะ ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ เปิดงานมาหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็แบบนี้ให้คุณไปใส่รูปก่อนนะหารูปที่คุณต้องการนะพี่เมลิใช้รูปใน Canva เลยก็มาตรงองค์ประกอบนะคะ สมมุติว่าจะทำหัวข้อเรื่องการทำงานนะพี่เมลิก็ search ไปว่า work working ทำงานแบบนี้นะคะ keyword เราใช้คำไหนเราก็ไปค้นหาคำคำนั้นนะคะ พี่เมลีคิดละว่าจะเอาเป็นภาพถ่ายใส่ภาพมาเลยค่ะเอารูปนี้ละกันปุ๊บกดจิ้มมาเลยนะคะ แล้วก็ดึงรูปให้เต็มอ่ะกำหนดเป็น background อันนี้วิธีการไล่สีแบบแรกนะคะ เดี๋ยวพี่เมลีจะพาไปดูหลายวิธีเลยเพื่อให้เพื่อนๆสามารถได้เอาไปปรับใช้ได้อย่างหลากหลายหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากไล่สีในรูปนี้ ให้เพื่อนๆพิมพ์ตรงนี้ค่ะว่าไล่สีแบบโปร่งใส นะคะทำไมถึงให้ไล่สีแบบโปร่งใส เพราะว่าเราต้องการไล่สีแค่บางส่วน แล้วเพื่อนๆให้มาเลือกตรงกราฟิกนะคะ แล้วก็ไปเลือกเฉดสีที่เราต้องการ อย่างสมมุติว่า เฮ้ย สีประจำของเราเนี่ยเอาเป็นโทนฟ้า แล้วก็ไล่ไปใส่นะ เพื่อนๆก็เลือกอันแรกได้เลย กดจิ้มเข้าไปค่ะ นี่ นะคะ แล้วก็ดึง แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะไล่สีไปละนะคะ ด้านบนมันก็จะค่อยๆใส ชอบสีไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็ไปเลือกดูนะคะ หลังจากนั้นก็ไปตกแต่งให้เรียบร้อยนะ อ่า อย่างสมมุติว่าพี่มะลิเอาเป็นโทนสีดำ เออ นะคะ แบบนี้ค่ะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ เรายังสามารถใช้วิธีการพลิกอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลิกแนวตั้ง พลิกแนวนอนได้ อย่างสมมติอ่ะอย่างนี้ เฮ้ย ไล่จากบนลงล่างแบบนี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคิดว่าสีมันเข้มมันจางเกินไปนะ เพื่อนๆให้มาปรับตรงนี้ค่ะ มาตรงความโปร่งใสนะคะ กดตรงนี้แล้วปรับเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใกล้หนึ่งร้อยก็คือมันจะเข้มมากนะคะ หรือเต็มที่เลย หรือไม่งั้นเนี่ย ถ้าใกล้ศูนย์ก็คือความจางมันก็จะลดลงมาอีกนะคะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองดูตามความเหมาะสมนะ อันนี้เป็นวิธีแรกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็มาพิมพ์ตกแต่งข้อความได้เลย เออนะ มาพิมพ์แบบคำคงคำคมของเรานะคะ หรือถ้าอยากเปลี่ยนฝั่งนะคะ กดจิ้มแล้วหมุนก็ได้ เออ แบบนี้ก็ได้ เนี่ยเพื่อนๆลองดูอันนี้ก็คือเป็นการไล่เฉด สมมุติว่าอยากได้สีอื่นก็มาเหมือนเดิมค่ะ ตรงองค์ประกอบได้สีโปร่งใส สีชมพูแบบนี้ก็ได้ค่ะ ระบุไปเลยแบบ เราขี้เกียจหาเห็นไหม เฮ้ย พี่เมลีไม่ได้เมามอยนะจ๊ะ เห็นไหม เฮ้ย หวานหวานแหววแหววผู้หญิง อะไรอย่างนี้ก็มานะคะ ลองดูแบบแนวงานแต่งงาน งานเบบงเบบีอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถใช้คำ keyword นะ ไล่สีโปร่งใสแล้วก็เลือกสีที่ต้องการได้เลย หลังจากนั้นก็เอารูปไปตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใคร รู้สึกว่าเทคนิคนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะคะ เฮ้ยพี่เมลีหนูอะไม่ได้อยากไล่สีบนรูปแบบนี้หนูอยากได้สีพื้นหลังเลย พี่เมลีมีวิธีไหม ไปดูเทคนิคที่สองกันเลยจ้า วิธีการนะคะก็ง่ายมากๆเลย เพื่อนๆเปิดหน้างานมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มาตรงองค์ประกอบเหมือนเดิม แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า gradient นะคะ gradient ไล่เฉดไล่สีนะคะ แบบเนี้ยได้เลยนะ เดี๋ยวพี่เมลีขอเป็นภาษาไทยแล้วกัน ไล่สีแบบนี้นะคะ พอเพื่อนๆพิมพ์ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย จะเห็นว่ามันมีหลากหลายสไตล์เลยเนี่ย ไล่สีโปร่งใส ไล่สีรูปทรง ไล่ระดับสี ไล่สี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากปรับเปลี่ยนสี นะคะ พี่เมลีแนะนำให้มาเลือกเป็นแบบกราฟิกก็คือพอกดไปแล้วเนี่ยสีมันจะสามารถเปลี่ยนได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นรูปถ่ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะคะ ก็คือเป็นสีของรูปรูปนั้น ถ้าอยากเปลี่ยนก็คือต้องใช้ปรับความเข้มความสว่างอ่ะเดี๋ยวพี่เมลีจะยกตัวอย่างเอาเป็นรูปถ่ายก่อนนะคะ อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากไล่เป็นโทนสีแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยพอเราใส่เข้าไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆสามารถกดแล้วก็ดึงมุมแบบนี้ได้นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆกดจนมันขึ้นขอบแบบนี้คลิกขวานะคะ แล้วก็กำหนดเป็น background แบบนี้ก็ได้ เออ อันนี้ก็คือไล่สีเหมือนกัน แต่จะเห็นว่าสีเนี่ยมันจะไม่สามารถปรับได้นะคะ เฉดสี ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากปรับเนี่ยมันจะปรับได้ตรงแก้ไขรูปภาพนะคะ แล้วก็เนี่ยมาปรับความเข้มความสว่าง Contrast แบบนี้นะคะ เออ ตรงนี้ปรับได้ หรือไม่งั้นเพื่อนๆก็มาดูตรงฟิลเตอร์นะคะ สไตล์ได้นะคะ เนี่ยมากดดูทั้งหมด ปรับพวกนี้ได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นรูปภาพนะคะ ชอบรูปภาพไหนนะคะ ก็ไปเลือกได้เลยเนาะไล่สีอย่างเงี้ย ไล่สีหรือ gradient มาเลือกตรงรูปภาพเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเยอะมากเลยหลายสไตล์เลยนะคะ เนี่ยอย่างสีแบบพาสทงพาสเทล เออ สีหวานหวานแหววแววสีพระอาทิตย์สีอะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยอ่ะ เพื่อนๆก็เลือกดู หรือไม่อย่างนั้นอยากพลิกรูปก็เหมือนกันค่ะ <laughs> วิธีการเดียวกัน พลิกแนวตั้ง พลิกแนวนอน เออ นะคะ จะหมุนรูปเอาก็ได้ เราสามารถพาเลื่อนตำแหน่งได้เนาะ ลากมุม เฮ้ย เอาเฉพาะโซนนี้ เอาเฉพาะโซนไหนอย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อย อันนี้คือแบบที่เป็นรูปถ่ายนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากที่จะแก้ไขสีพื้นหลังได้นะคะ แบบไล่สีแล้ว แต่ว่าเราอยากปรับเปลี่ยนบางสี พี่เมลีแนะนำให้มาเลือกเป็นกราฟิกนะคะ มันจะปรับเปลี่ยนสีได้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสำหรับบางคนที่เก่งภาษาอังกฤษนะ เพื่อนๆก็พิมพ์คำว่า gradient นะ gradient นะคะ เนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ อย่างเราพิมพ์ไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีคำแนะนำขึ้นมา เพื่อนๆก็เลือกไปเลย นี่ gradient ค่ะ เนี่ยค่ะ กดจิ้มเข้าไปปุ๊บนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมความแตกต่างคือพอเราเลือกเป็นกราฟิก มันจะมีสีให้เราเปลี่ยนได้นะคะ เพื่อนๆเลือกมุมก่อน สีแบบนี้ชอบไหม ถ้าไม่ชอบนะคะ กดสีแบบนี้ แล้วก็มาเลือกจานสีที่เราชอบได้เลยนะคะ เอ๊ะ โทนสีแบบไหนล่ะ ฟ้าขาว ฟ้าเหลืองแบบนี้นะคะ ลองดูนะ เปลี่ยนได้ทั้งสองสีเลย อยากเปลี่ยนสีไหนให้กดจานสีจานนั้นนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยน เนี่ยค่ะ เปลี่ยนได้หมดเลย นี่เห็นไหม อันนี้เลือกได้นะคะ อันนี้แบบที่ เราเลือกเป็นกราฟิกนะคะ มันจะเปลี่ยนได้ เอ้า แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้มากกว่านี้ล่ะ อย่างอันนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าแบบนี้มันจะเป็นสองสี ถ้าอีกแบบนึงมันจะเป็นสามสีเนี่ย แบบนี้เห็นไหมคะ นี่เพื่อนๆก็มาดูปุ๊บเนี่ย เปลี่ยนได้สามสีเลยนะคะ เปลี่ยนได้สามสีเลยนะ เนี่ยกดจิ้มเราก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สองนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกพื้นหลังเป็นรูปภาพก็ได้ หรือเลือกเป็นแบบกราฟิกเพื่อเราจะมาปรับเปลี่ยนสีเองก็ได้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยพอเราทำแบบเมื่อกี้นะคะ มันจะมีคำแนะนำจาก Canva ขึ้นมาเต็มเลย เขาฉลาดมากๆ เห็นไหมไล่รูปทรงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สี่เหลี่ยมนะ วงกลมก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถไล่สีแบบนี้ก็ได้เนี่ย กดจิ้มเข้ามาเห็นไหมเฮ้ยแบบวงกลมไล่สีก็ได้ เพราะเราอาจจะไม่ได้อยากไล่พื้นหลังทั้งหมดนะคะ พื้นหลังเอาเฉพาะวงกลมแบบเนี้ยเหมือนกัน หรือแบบถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็มาเป็นแบบนี้ก็ได้ ไตรนะคะ ไตรก็คือสามอย่างเงี้ยนะไตร circle เนี่ย อย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยไตรมันก็คือสามสีนะคะ อยากระบุเป็นวงกลมอีกนะคะ ก็เลือกไปเป็นเนี่ย circle เป็นอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะเห็นไหมขึ้นมาเยอะเลย อย่างที่พี่เมริบอกไปนะคะว่า เฮ้ย มันมีไล่สีหลายแบบมาก สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเนี่ยคือเพื่อนๆต้องคิดก่อนว่าอยากไล่สีแบบไหนแบบนี้นะเฮ้ยมากกว่าสามอีกดูสิ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เออเนี่ยอยากได้ขอบขอบเบลอๆเห็นไหมเขาทำให้เราเองหน้าที่ของเราก็คือแค่ไปเลือกนะคะ แล้วก็ปรับสีตามแบบที่เราต้องการนะหลักๆเลยอยู่ตรงองค์ประกอบนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มันไม่ได้หมดแค่นี้ มันไม่ได้มีแค่วงกลม ไม่ได้มีแค่พื้นหลังที่มันไล่สีได้นะคะ ใน Canva เขายังมีป้ายคำป้ายข้อความนะคะ ที่ไล่สีให้เพื่อนๆ เอาไปใช้งานได้อีก เดี๋ยวพี่มณีจะพาไปดูนะคะ ว่าต้องค้นแบบไหน เหมือนเดิมเลยค่ะ อยากได้อะไรให้มาตรงหน้าหลักนะคะ แล้วก็มาตรงองค์ประกอบตรงนี้นะคะ พิมพ์ไปเลยเนี่ยพี่มณีพิมพ์มาให้ละไล่สีข้อความนะคะ คือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะติดปัญหาที่ว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะใช้คำแบบไหน หรือไม่รู้ว่าจะค้นแบบไหนนะคะ เนี่ยวันนี้พี่มณีเอาเทคนิคมาแบ่งปันละเฮ้ยไม่ต้องเทพมากก็ได้ <laughs> เพราะมันมีเทพทำไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะ ก็คือกราฟิกต่างๆนักพัฒนาใน Canva นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เพื่อนๆพิมพ์เสร็จนะ มันจะขึ้นมาเลยเหมือนกัน เราจะเลือกเป็นกราฟิกหรือเป็นภาพถ่ายก็ได้นะคะ โอ้ย ไม่ได้เมามอยนะคะ อยากทำเป็นแบบไลฟ์คำแบบลูกโป่งสองพันสิบสอง สองพันยี่สิบสอง สองพัน อะไรอย่างเงี้ย ดูสิ เห็นไหมเฮ้ยไล่สีแบบ นะโอ้ยหวานเย็นนะคะ เห็นไหมมันไม่ได้ไล่สีแบบธรรมดานะจ๊ะที่รักนะคะ เนี่ยโอ้นะคะ เยอะแยะมากมายเลย เพื่อนๆสามารถแบบ เงี้ยแล้วก็จัดกลุ่มได้นะคะกลุ่มเออจัดกลุ่มนะคะ แบบนี้ได้เหมือนกันเห็นไหมไล่สีมันจะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยเนี่ยแบบลูกโป่งลูกโป่งนะคะเฮ้ยเมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะไล่สีข้อความอ่ะนี่นี่ไงอยากได้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคนไหนที่เคยใช้งาน Canva อยู่แล้ว แล้วจะใช้งานแบบมงกุฎจะต้องเป็นคนที่ใช้ Canva Pro นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เนี่ย เราก็เลือกเอาที่ไม่ติดมงกุฎนะเนี่ยป้ายคำมันก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเออลองดูซิแบบไหนนะคะ อย่างอันนี้เนาะเห็นไหมเลือกป้ายคำนะคะ เนี่ยเฮ้ยสมมุตินะคะว่าเพื่อนๆแบบอยากทำอ่าไม่ว่าจะทำเป็น template ขายนะคะเออหรือทำให้ลูกทีมเอาไปใช้งานนะคะเออหรือทำเป็น pattern ของร้านเนี่ย แบบนี้มันก็จะดู luxury ขึ้นดูหรูขึ้นแล้วเพื่อนๆก็แค่พิมพ์เข้าไปเองเนี่ย ตัวแทน วี ไอ พี เออร้านแบบเลิศหรูอลังการอันนี้มันขึ้นอยู่กับสไตล์เนื้อหาที่เราจะทำนะคะ เห็นไหมพอเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะมีแบบเนี่ยคำแนะนำขึ้นมาเต็มเลยนะคะ เนี่ยมีหลากหลายแบบเลย นะคะ ลองดูนะ ลองเลือกดูเอา หลักๆก็คือว่าให้เพื่อนๆมาตรงองค์ประกอบ แล้วก็พิมพ์คำว่าไล่สีหรือ gradient นะคะ แล้วก็เลือกปลายทางที่เราต้องการ เห็นไหมเนี่ย ไล่สีข้อความเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะ เนี่ยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยเอาไปใส่ใน คลิป ใน TikTok ใน YouTube ในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เซฟเป็น พี เอ็น จี ออกมา เออ ใส่เป็นกรอบอีกแบบนึงก็ได้ทำให้คลิปของเราเด่นขึ้นมา ซึ่งพี่เมลีนะคะ ได้ทำคลิปแยกเอาไว้แล้ว ใครอยากดูไปตามดูกันได้นะจ๊ะ ยังมีเทคนิคอีกเยอะแยะมากมาย ง่ายขึ้นไหมคะ หลังจากเจอพี่เมลีสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากรู้เทคนิคการไล่สีตัวอักษรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีทองหรือสีอื่นๆ พี่เมลีก็ทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ ลองไปดูก็ได้ ไม่เอาพื้นหลังเป็นไล่สี แต่เอาข้อความเป็นไล่สีก็ได้นะคะ หรือ เฮ้ย ไม่อย่างนั้นเนี่ย รูปมันเป็นไล่สีอยู่แล้ว อยากเอาไปทำปก อยากเอาไปทำกรอบ <laughs> พี่เมลีก็มีคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะ เรียงเป็น อี พี ให้เพื่อนๆได้เอาไปหยิบใช้ได้ง่ายได้สะดวกขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ แชร์มันออกไปหรือกดไลค์ให้พี่เมลีด้วย หรืออยากรู้เรื่องไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะ How to รวมมิตรไล่สีใน Canva ง่ายๆที่มือใหม่ทำได้อย่างกับมือโปรนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ติดตามพี่เมลีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ